ทุกคนวันนี้มาเข้าสวนฉันบ้างนะ มาดูว่าอีตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นเพิ่งปลูกใหม่เนาะ ถ้าซีกนู้นจะเป็นพวกมะม่วง สุพวกนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนค่ะ ดูความเตี้ยของเขานะคะ พันเตี้ยดำเนิน โอ้โห นี่ มะละกอพันเตี้ยดำเนินนะคะทุกคน นี่เขาว่าตำส้มตำก็ดีไม่รู้ว่ากินสุกจะดีป่ะจะลองเอาไว้สุกดูนะ ไว้กินสุกแบบกรอบๆฉันชอบกินกรอบๆนะไม่ต้องงอมมากทุเรียนค่ะ อันนี้จะเป็น เอ๊ะต้นนี้มูซันคิงจะมีมูซันคิงอยู่ต้นนึง ที่บ้าน มีต้นเดียวนะคะมูซันคิงอันนี้ หมอนทองนะจ๊ะ หมอนทองจะมีอายุแปดต้น อันนี้อายุการ ปลูกนะที่ฉันเอามาปลูกก็ประมาณเจ็ดเดือนนะ เจ็ดเดือนเนาะแต่ฉันซื้อต้น ประมาณแบบต้นมันใหญ่หน่อยที่มาปลูกกันนะคะ หมอนทองเหมือนกัน ก็โอเคนะอันนี้ก็ทำร่องผักมัน อยู่ในหว่างทุเรียนค่ะทุกคน นี่ก็หมอนทอง จะเป็นลองกองนะจ๊ะ ลองกอง แดงอโยธยานะคะทุกคน ก็ เริ่มมีลูกแล้วจ้ะ ยังไม่ได้มาห่อไม่ยงชิดหรอ กล้วยหอมนะฮะ มีกล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากำลังตกเครือแล้วจ้ะหลังกิมจู คุดค่ะมังคุดดูไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ กิมจูเหมือนกันดูลูก ดกดกนะคะ เดี๋ยวต้องเด็ดทิ้งใช่ไหม มะเฟืองนะคะมะเฟืองประเทืองศิลป์ นี่เป็นมะปรางหวานนะทุกคนนี่ ใส่ปุ๋ยมันโอ้ย แตกใบอ่อนนะคะมะปรางหวานพันลูกใหญ่ๆอ่ะ หมอนทองนะคะอันนี้ก็จะอยู่ใกล้ ใกล้บ้านไปไหมทุกคน มาดูพริกเจลนะคะทุกคน นี่ดูเม็ดให้สลันหมดเลยนะ ดกมากเลยนะนี่ ดูเม็ดสิสแนนยิงดูต้นนี้เนี่ย นี่เราก็เก็บไปบ้างแล้วน่ะ เรา FC มาก็ให้เขาเก็บไปกันเนี่ย นี่ เม็ด เยอะ มะเขือก็เก็บกันไม่ขาดสาย ถั่วฝักยาวไว้หน่อยนึง ทำค้างไว้ห้าหกกแล้วพวกนี้คงหยอดไหม แตง หยอดแตงกวา หยอดไปเล่นๆนั่นเนี่ย เดี๋ยวต้องทำค้างให้มันเนาะ มันก็ดกนะเนี่ย ใครจะกินก็มาเก็บที่นี่ เยอะแยะดก